สวัสดีท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับกับผมอาจารย์ดรสุทธิรักษ์พลเจริญนะครับจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ชุมพรนะครับขอนำเสนอโครงการหมู่บ้านทุเรียนอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมนะครับ ก็จะขอชี้ แจงให้เห็นถึง ที่มาและความสำคัญของหมู่บ้านทุเรียนอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมนะครับ จากสถานการณ์ปัจจุบันโลกนะครับก็คือในกระบวนการผลิตอาหารเนี่ยก็จะมีการมีความต้องการของตลาดที่ต้องการอาหารที่มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับมีการ เข้มงวดในเรื่องของปลอดภัยอาหารที่เพิ่มโดยมีความต้องการสูงขึ้นโดยจะเฉพาะกลุ่มประเทศสมาชิกองค์การค้าโลกเนี่ยก็มีกฎระเบียบต่างๆภายใต้เขตการค้าเสรีที่เอาเรื่องของความปลอดภัยมาตรฐานสุขอนามัยและสุขอนามัยพืชมาเป็นตัว บังคับต่างๆนะครับที่จะมีเป็นกฎระเบียบให้ปฏิบัตินะครับโดยประเทศไทยก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องสร้างความตระหนักถึงในเรื่องของการ ปรับตัวให้ทันต่อการผลิตสินค้าให้มีคุณภาพโดยมีความต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิต แบบปลอดภัยหรือการผลิตแบบอินทรีย์นะครับไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมอินทรีย์สากลอินทรีย์อะไรในในส่วนต่างๆที่มีสูงขึ้นนะครับโดย โดยจังหวัดชุมพรนะครับก็จะมีการผลิต ของผลไม้นะครับเป็นเมืองของผลไม้ที่มีความสำคัญของประเทศลำดับต้นๆนะครับที่บ้านห้วยไทรอำเภอทุ่งโกจังหวัดชุมพรเนี่ยก็จะมีการผลิตทุเรียนมีมีปริมาณสูงนะครับมีความต้องการของตลาดมากนะครับแล้วก็ชุมพรก็จะเป็นแหล่งส่งออกของทุเรียนไปยังต่างประเทศนะครับเป็นอันดับต้นๆนะครับก็โดย ความต้องการต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะชี้ให้เห็นถึงว่า ความสำคัญที่ จะทำให้ทุเรียนของจังหวัดชุมพรหรือทุเรียนของ อินทรีย์แบบมีส่วนร่วมเนี่ยมีความ ความต้องการหรือมีความเห็นเล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะทำแบบอินทรีย์แบบปลอดภัยมากขึ้นนะครับฉะนั้นโดยข้อมูลพื้นฐานที่เราก็คือปัญหาเรื่องของความปลอดภัยของสินค้าเกษตรเนี่ยเราก็ยังเจอ ปัญหาในเรื่องของการสารเคมีตกค้างมากขึ้นนะครับโดยชุมพรก็เป็นปัญหาสำคัญในเรื่องของ ผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของชาวชุมพรเองหรือนักท่องเที่ยวการบริโภคอาหารภายในจังหวัดชุมพรนี่ก็ฉะนั้นก็มีการเล็งเห็นถึงปัญหานี้ตั้งแต่ระดับจังหวัดระดับอำเภอต่างๆนะครับแต่ยังอาจจะขาดการบูรณาการที่ทำให้เกิดความสำเร็จนะครับ ควรจะมีการสร้างความตระหนักถึงให้ชุมชนหรือว่าเกษตรกรมีเล็งเห็นถึงความสำคัญตรงนี้มากขึ้นนะครับอนาคตตลาดต่างๆที่มันจะมีความเข้มงวดในเรื่องของความปลอดภัยมากขึ้นนะครับปัญหาสภาพปัญหานะครับขาดการขาดองค์ความรู้ในเรื่องของการผลิตและแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยนะครับโดยจริงๆเกษตรกรอาจจะมีความรู้ในเรื่องของการเรื่องของการผลิตที่ปลอดภัยแต่อาจจะยังขาดความเข้าใจมากขึ้นนะครับดังนั้นเราอาจจะต้องเอาเทคโนโลยีการผลิตต่างๆการใช้ ทดแทนสารเคมีต่างๆที่มีการใช้ให้มันลดน้อยลงอย่างเช่นการใช้สารชีวภัณฑ์ต่างๆที่สามารถลด การ ใช้สารเคมี ได้ ช่วยให้ให้เกษตรกรลดการใช้มากขึ้นนะครับ โดย ปัญหาอื่นๆก็คือยังขาดความรู้ในเรื่องของการตลาดที่มีช่องทางตอนนี้ช่องทางการจำหน่ายก็ ผ่านช่องทางของ แหล่งรับซื้อเพื่อส่งออกฉะนั้นฉะนั้นก็จะเป็นเรื่องของการผูกขาดตรงในเรื่องของการรับซื้ออาจจะทำให้ เริ่มมีการบังคับตั้งแต่เรื่องของการต้องมีใบรับรอง ระบบการผลิตการเกษตรที่ดีอย่าง จี อี พี นะครับเริ่มจะมีการขยับขึ้นมาสู่การผลิตแบบอินทรีย์มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นตลาดเริ่มมีความสนใจมีความต้องการมากขึ้นนะครับโดยในปีแรกเนี่ยครับเราก็มีการสร้างศูนย์ประสานงานสร้างเครือข่ายผู้ผลิตทุเรียนอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมสร้างตระหนักความเข้าใจในเรื่องของการเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมแล้วก็จะเชื่อมโยงนะครับกับกลุ่มเกษตรกรแล้วก็หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกษตรตำบลเกษตรอำเภอหรือจังหวัดนะครับแล้วก็ส่วนของหน่วยงานอื่นที่ส่งเสริมในเรื่องของแหล่งรับซื้อนะครับที่จะ พูดคุยในเรื่องของการผลิต ทุเรียนอินทรีย์ที่มีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับโดยผลผลิตและผลลัพธ์ต่างๆที่เราก็มีอาจจะมีการยกระดับนะครับไปเป็นทุเรียนแบบ มีทุเรียนพรีเมียมนะครับมีมีเกรดมีระดับมากขึ้นเพื่อเพิ่มช่องทางการการจำหน่ายการตลาดนอกจากการส่งผู้รับซื้อที่จะส่งออกภายในประเทศอยู่แล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ แผนขับเคลื่อนนะครับตั้งแต่ปีปีนี้ปีเป็นปีแรกที่เราได้รับ งบประมาณในการสนับสนุนก็เราก็ให้ความรู้ในต่างๆก็ถ่ายทอดแล้วก็เรื่องของการผลิตแล้วแผนต่อไปเราก็สร้าง ให้ชุมชนรู้จักพึ่งตนเองมากขึ้นอย่างเช่นการใช้สารเคมีเนี่ยให้มีการลดใช้น้อยลงโดยการเอาสาร ชีวพันธุ์ต่างๆที่มาทดแทนหรือการ ให้องค์ความรู้ในเรื่องของมาตรฐานการผลิตนะครับแล้วก็ให้สร้างความตระหนักถึงช่องทางการตลาดการตลาดที่มันจะมีเรื่องของมีการบังคับในเรื่องของความปลอดภัยอาหารมากขึ้นเพราะบางทีเกษตรกรอาจจะคิดว่ามีตลาดอยู่แล้วอาจจะไม่ต้องสนใจนะครับแต่อนาคต เกษตรกรอาจจะปรับตัวไม่ทันนะครับในเรื่องของตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเรื่องของ business model นี้ก็คือเราก็เล็งเห็นตั้งแต่กลุ่มลูกค้าของเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรนะครับช่องทางต่างๆที่จำหน่ายหรือในเรื่องของกลุ่มเกษตรกรที่จะมีลักษณะกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรสร้างความรับรู้นะครับโดยแล้วก็ตั้งเป้าว่าในเป้าหมายที่เราเกษตรกรจะได้รับคือเรามีศูนย์เรียนรู้ในเรื่องของหมู่บ้านวิทยาศาสตร์หมู่บ้านทุเรียนอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมนะครับให้ความรู้ เรื่องการผลิตแบบอินทรีย์แบบระดับที่สามารถปฏิบัติได้ง่ายสุดคือการรวมกลุ่มแบบมีส่วนร่วมนะครับให้องค์ความรู้การปลูกทุเรียนการดูแลรักษาการเก็บเกี่ยวที่ถูกต้องตามหลักของการผลิตนะครับ ให้องค์ความรู้ในเรื่องของการผลิตทุเรียนตามมาตรฐานอาจจะมองตั้งแต่เรื่องลำดับปลอดภัยไปจนถึงอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็อาจจะสร้าง คู่มือให้เกษตรกรที่ได้ปฏิบัติตามได้ถูกต้องนะครับ แผนการดำเนินงานในถัดไปในปีที่สองนะครับเราก็จะ สร้างองค์ความรู้ในการนำสารชีวพันธุ์มาทดแทนสารเคมีที่มีการใช้อย่างปริมาณมากนะครับเราก็พยายามให้เกษตรกรลดการใช้ซึ่งจริงๆแล้วในการใช้เนี่ยมันก็สามารถทดแทนได้อยู่แล้วแต่เกษตรกรอาจจะขาดยังขาดความมั่นใจอยู่นะครับดังนั้นต่อมาเราก็จะมีการสุ่มตรวจเก็บตัวอย่างผลผลิตนะครับว่าตรวจสอบว่ามีการตกค้างของสารเคมีตกค้างที่ใช้ของเกษตรกรมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ถ่ายทอดกระบวนการผลิต ที่มีคุณภาพให้เกษตรกรนะครับโดยในส่วนของ ข้อมูลพื้นฐานนะครับเราก็ แล้วก็พื้นที่ดำเนินการเนี่ยจะอยู่ที่บ้านห้วยทรายอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับโดยเราก็จะ ลงสำรวจแล้วก็เก็บข้อมูลในเรื่องของปัญหาต่างๆตั้งแต่การที่ทราบก็คือเกษตรกรก็ยัง จะมีความเข้าใจแต่ยังขาดองค์ความรู้ ที่ถูกต้องนะครับขาดความ ช่องทางในเรื่องของการตลาดการจำหน่ายที่มันมีช่องทางนอกจากขายตรงให้กับบริษัทที่ส่งออกนะครับ ขาดการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆให้ความรู้ให้ทันสมัยต่อการผลิตที่ ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ โดย ในส่วนของห่วงโซ่นะห่วงโซ่ของ คุณค่า value chain เนี่ยเราก็เป็นแพลตฟอร์มของ เอส ซี ไอ นะครับห่วงโซ่ก็อยู่ในเรื่องของนวัตกรรมการผลิตเกษตรแบบปลอดภัย ครบวงจรของภาคใต้นะครับเป็น ชื่อโครงการของหมู่บ้านทุเรียนอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมนะครับ โดยก็จะมีในเรื่องของวัตถุประสงค์ต่างๆปัจจัยนำเข้าที่ส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรมีความรู้ในเรื่องของการผลิต เป็นทุเรียนอินทรีย์แบบมีส่วนร่วมนะครับผลผลิตผลลัพธ์นะครับก็อาจจะได้ให้ผู้ ผลลัพธ์ก็ให้ผู้ได้รับ รับความการมีความรู้นะครับตัวชี้วัดต่างๆผลลัพธ์ต่างๆที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเข้าใจมากขึ้นนะครับ ครับก็ขอผมผมขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม